ค่ะวันนี้ ช่องพี่ Lookpla บ้านสวนผักถุงดำพาเข้าสวนกันนะคะ เราจะมาดูต้นทุเรียนที่เรารดน้ำให้ทุกวันเลยนะคะ แต่เรามีเพื่อนด้วยนะคะ เราพามาดูเพื่อนของพี่ Lookpla กันนะคะเขาอยู่กับเราแบบเป็นมิตรแบบไม่ทำร้ายกันเลยนะคะ เราต้องดูแบบเงียบๆอย่าส่งเสียงดังนะคะ เขาใกล้เรามากเลยนะคะรดน้ำทุเรียนทุกวัน แบบ ห่างจากศีรษะของพี่ Lookpla ประมาณ1 เมตรได้นะคะ แต่เขาก็ไม่ทำร้ายเราแล้วก็อยู่กับเราได้ตลอดนะคะ นี่ วันนี้ฝนตกด้วยนะคะ บรรยากาศดีมาก เรามาดูเพื่อนที่อยู่ในสวนของเรากันนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ว่าเพื่อนของเราอ่ะ อยู่กับเราแบบไม่ทำร้ายกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ